จะไม่กระทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเองและผู้อื่น เป็นอันขาด
กับผมร้อยตรีสุภชัย เมืองแก้ว เป็นนายทหารเวรศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 31 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
กับผม พันเอก Pongyut Ngamkasem ผู้บังคับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 31 ครับ
การมณฑลทหารบกที่ 31 ประธานพิธี ตรงหน้า ระวัง วันนายก วุฒิ กับผมร้อยโทปราโมทพวงจันทร์ ผู้บังคับกองผสม ได้นำนักศึกษาวิชาทหารมากระทำพิธีปิดการฝึกภาคปกติและสวนสนามประจำปีการศึกษา 2561 มีจำนวน 4 กองพันครับ กองผสม จัดแถวเตรียมตัวสวนสนาม
และที่กำลังเคลื่อนผ่านหน้าประธานในพิธีขณะนี้ครับคือกองพันสวนสนามหญิง วิ่งสวนสนามประกอบอาวุธครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยครับ กว่าจะได้มาซึ่งความสวยงามแบบนี้ก็ต้องผ่านการฝึก อย่างเข้มข้นนะครับก็มีร้อยโทวิทยาศิริรักษ์ครับเป็นผู้เป็นการฝึกในการวิ่งสวนสนามครับ
เรียน รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 31 ตามที่ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 31 ได้ทำการฝึกภาคปกติของนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปีการศึกษา 2561 โดยมีสถานศึกษาวิชาทหารในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 3 จังหวัดคือ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดนครสวรรค์ เข้ารับการฝึกจำนวน 123 สถานศึกษา ทำการฝึกนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 แบ่งออกเป็น 5 ศูนย์ฝึกย่อย 4 ศูนย์ฝึกย่อย และศูนย์ฝึกปกติ มีนักศึกษาวิชาทหารจำนวน 8,220 นาย ทำการฝึกภาคปกติตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 เป็นต้นมา การดำเนินการฝึกเป็นไปตามหลักสูตร และนโยบายการฝึกประจำปีการศึกษา 2561 ที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนกำหนด บัดนี้การฝึกภาคปกติของนักศึกษาวิชาทหาร ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 เสร็จสิ้นแล้ว
สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพุทธานุภาพของหลวงพ่อขาวเดชานุภาพของพระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช และบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้นักศึกษาวิชาทหารครูฝึกและผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งและขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอปิดการฝึกภาคปกติของนักศึกษาวิชาทหารประจำปีพุทธศักราช 2561 ณ บัดนี้